ทางแม่น้ำโขงนะครับนครพนมสกลนคร
อืม อืม
นะฮะแถวนี้นะครับโอ้โหแม่น้ำโขงปีนี้แล้งจัดมากเลย
ช่วงนี้เป็นไงคะ ขนาดไหน
ว่ากันว่าแล้งในรอบห้าสิบปีครับ
โอ้โห
อ่ะไปดูฮะ
ไหนคะแม่น้ำโขงไหนไหนไหน
นี่ครับ นี่ฮะน้ำโขงถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำคุณไปเห็นอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่มีนะทรายโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นหาดทราย
ไหน อันนี้คือแม่น้ำโขงเหรอ
หาดทรายดูท่านผู้ชมฮะยังกะริมทะเลเลยนะ
โอ้ย โอ้
นี่ครับแม่น้ำโขงฮะบริเวณช่วงท้ายเหมืองเมืองนครพนม
อือหือ
ระดับต่ำนะครับแล้วเกิดสันดอนทรายกว้างระยะทางเป็นกิโลเลยนะครับ แห้งมากนะครับในรอบห้าสิบปีชาวบ้านบอกอย่างนั้น แล้วก็มีอีกหลายจุดนะครับตามอำเภอชายแดนนะฮะเกิดสันดอนทรายเป็นวงกว้าง ทำให้กระทบกับการเดินเรือการหาปลานะครับเรือโดยสารข้ามฟากนะฮะตามตลาด จุดผ่อนปลนชายแดน ต้องใช้วิธีการเดินอ้อมๆนะครับระยะทางก็มากกว่าเดิมเนี่ยสองสามเท่าเลยนะฮะ
อื ม หมายถึงเดินเดินเรือนะคะ
เพราะว่า เดินเรือไปตรงๆนี้ไม่ได้ครับไปเจอสันดอนทรายบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
ชลประทานจังหวัดนครพนมก็ได้มีการเก็บกักน้ำตามอ่างเก็บน้ำต่างๆให้มากที่สุดนะครับช่วงนี้เพื่อเตรียมรับมือฤดูแล้ง เพราะว่ายังมีระยะเวลาอีกหลายเดือนนะครับและมีการประกาศให้เกษตรกรในพื้นที่งดปลูกพืชการเกษตรนอกระบบชลประทาน
อืม
และหาแหล่งน้ำสำรองไว้ช่วยพื้นที่เกษตรนะครับเนื่องจากว่าน้ำโขงเนี่ยยังมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
อือหือ โอ้โห
แม่เนี่ยฮะ
อย่างนี้ก็ปลาก็หายากสิเนาะ เพราะว่าน้ำแห้งเนี่ยปลาก็คงหายหมด
ปกติแม่น้ำโขงนี่นะอุดมสมบูรณ์ด้วยปลานาน้ำ
เออ นะปลาบึกเงี้ยนะ
มากๆเลย
โอ้โห นี่ระบบชลประทานอ่ะ
เออ อ่ะ นี่ครับ
นะ